ซึ่งความดุดันของเขาครับเราจะได้เห็นพัค ฮัง-ซอในเวอร์ชั่นที่เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยโค้ชฝั่งตรงข้ามคนนี้เนี่ยมันดูขี้โวยวายหัวร้อนหน้าบึ้งแล้วก็ไม่ค่อยยินดีกับการแบบอยู่ต่อหน้าแฟนบอลฝั่งตรงข้ามเท่าไหร่นักแล้วก็ขณะที่คุมทีมเนี่ยเวลาลูกทีมกำลังเสียเปรียบปุ๊บก็จะกดดันกรรมการโวยวายซึ่งเกมทั้ง2เกมไม่ว่าจะเป็นเกมที่เวียดนามหรือเกมที่ประเทศไทยที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมเนี่ยเราก็ได้เห็นอยู่แล้วนะครับลีลาการโวยวายของพัค ฮัง-ซอเนี่ยที่ข้างสนามเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็ก่อนหน้านี้อีก5ปีเราก็รู้อยู่แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เราอาจจะไม่ได้เห็นครับเพราะตลอด5ปีที่ผ่านมาเราก็โฟกัสเขานะครับพัค ฮัง-ซอจากการที่เขาเป็นอยู่ในบทบาทของผู้จัดการทีมชาติเวียดนามครับนั่นก็คือเรื่องนอกสนามครับวันนี้ครับผมจะไปพูดถึงเรื่องราวของพัค ฮัง-ซอครับในมุมมองที่เรามองว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมแบบไหนครับแล้วก็สิ่งใดบ้างครับที่เขาทำให้ทีมชาติเวียดนามขึ้นมาได้ถึงระดับนี้ครับ
Main Stand Stories Beyond บอลไทย เรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทย by จอห์นขจรยศโชคธนเศรษฐ์
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Beyond บอลไทยครับเรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทยทาง YouTube ของ Main Stand Thailand ครับกับผมจอห์นขจรยศโชคธนเศรษฐ์ศึกฟุตบอล AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 จบลงไปเรียบร้อยครับทีมชาติไทยคว้าแชมป์สมัยที่ 7 ครับโดยรอบชิงชนะเลิศเนี่ยเราบุกไปเสมอกับเวียดนาม2-2ครับก่อนจะกลับมาเล่นที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมแล้วก็เอาชนะไปได้1-0ครับจากประตูชัยสุดสวยเลยครับของธีราทร บุญมาทันซึ่งธีราทรเนี่ยก็เป็น MVP ครับเป็นกัปตันทีมชุดแชมป์แล้วก็ได้รับรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่านะครับเป็นจอมแอสซิสต์ของทัวร์นาเมนต์ด้วยส่วนธีรศิลป์แดงดาครับก็ถูกจดจำในฐานะดาวซัลโวอีกครั้งหนึ่งนะครับของศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนเล่นมา6ครั้งครับคว้าดาวซัลโวไป5ครั้งไม่มีใครเหนือกว่าคนนี้แล้วฮะสำหรับการทำประตูกดไปทั้งหมด25ลูกครับเป็นดาวซัลโวสูงสุดดาวซัลโวตลอดกาลของทัวร์นาเมนต์ครับแล้วก็สารัชอยู่เย็นเนี่ยก็สามารถคว้าแชมป์ครับเป็นสมัยที่4นี่คือนักเตะที่คว้าแชมป์ AFF มากที่สุดครับตลอดกาลคว้าไป4สมัยครับจาก7สมัยที่ทีมชาติไทยคว้าแชมป์ทั้งหมดนี่คือเรื่องราวครับส่วนหนึ่งของการเป็นแชมป์ของทีมชาติไทยครับที่น่าจดจำครับแต่สิ่งหนึ่งครับที่มันจบลงไปพร้อมกับศึกฟุตบอล AFF Mitsubishi Electric Cup ในครั้งนี้ครับผมว่ามันก็ยากครับที่จะหวนกลับมานั่นก็คือการลาจากทีมชาติเวียดนามครับของกุนซือจอมมหังกาอย่างพัค ฮัง-ซอครับนี่คือกุนซือที่เข้ามาเปลี่ยนแปลง วงการฟุตบอลของเวียดนามอย่างแท้จริงครับพวกเขาจากเบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 ประมาณนี้ครับของอาเซียนกลายเป็นเบอร์ 1 ของอาเซียนครับในแง่ของ ranking ฟีฟ่าขึ้นมาคว้าแชมป์อาเซียนไปได้ถึงรอบ 12 ทีมสุดท้ายครับศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทีมชาติเวียดนามประวัติศาสตร์มากมายครับเกิดขึ้นในยุคของพัคฮังซอแต่ว่ามันก็จบลงเรียบร้อยนะครับสำหรับยุคของพัคฮังซอกับทีมชาติเวียดนามไม่ใช่ว่าจบลงด้วยไม่ดีนะฮะเพราะว่าเป็นการหมดสัญญานะครับแล้วก็มีการตกลงปลงใจกันก่อนที่ AFF จะเริ่มต้นขึ้นเพียงแต่ว่ามันน่าเสียดายนะครับสำหรับแฟนบอลทีมชาติเวียดนามที่การลาจากการจบลงทัวร์นาเมนต์สุดท้ายของพัคฮังซอนั้นไม่ได้จบลงด้วยการเป็นแชมป์ครับเพราะทีมแชมป์นั้นก็คือทีมชาติไทยวันนี้ครับผมจะไปพูดถึงเรื่องราวของพัคฮังซอครับในมุมมองที่เรามองว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมแบบไหนครับแล้วก็สิ่งใดบ้างครับที่เขาทำให้ทีมชาติเวียดนามขึ้นมาได้ถึงระดับนี้ครับแม้ว่าจะเป็นศัตรูกันก็ตามแม้ว่าจะเป็นทีมที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเป็นทีมที่ต้องแข่งขันกันครับแต่ว่าด้วยความเคารพเขาก็คือหนึ่งในคนที่ทำให้วงการฟุตบอลอาเซียนเนี่ยมีความกระชุ่มกระชวยแล้วก็มีคนที่ยอมรับในวงการฟุตบอลอาเซียนเนี่ยมากขึ้นครับไม่ใช่แค่เพียงทีมชาติไทยมาเลหรือว่าอินโดซึ่งเป็นอีก3ทีมที่ถือว่าเป็น3ทีมมหาอำนาจในแถบอาเซียนนะครับตอนนี้ก็รวมเวียดนามก็เป็น Big Four นั่นแหละฮะสำหรับเรื่องราวของพัคฮังซอกับทีมชาติเวียดนามเนี่ยต้องย้อนหลังครับไปในปี 2017 ครับในปี 2017 ถ้าจำกันได้ครับในศึกฟุตบอลชายในมหกรรมกีฬาซีเกม 2017 ที่ประเทศมาเลเซียครับทีมชาติเวียดนามตกรอบแรกครับนัดสุดท้ายของรอบแรกเนี่ยพวกเขาแพ้ทีมชาติไทยครับ0-3 ในยุคของโค้ชโย่งครับวรวุฒิศรีมะฆะครับพวกเขาเนี่ยเพียงแค่เสมอพวกเขาจะเข้ารอบครับแต่ว่า character ของทีมชาติเวียดนามในเวลานั้นครับเป็นทีมชาติเวียดนามที่มีความดุดันมีพลังแต่ใจเนี่ยยังไม่ถึงพอครับแล้วก็ความร้ายความเก๋าความมีประสบการณ์ก็ยังไม่ถึงครับแล้วก็เรื่องของความฝ่อในการเวลาที่เจอกับทีมชาติที่ใหญ่กว่าอย่างเช่นทีมชาติไทยในสมัยนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่ามันกลัวฮะนั่นก็ทำให้ทีมชาติเวียดนามเนี่ยหลังจากนั้นครับก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครับด้วยการนำเอาโค้ชชาวเกาหลีใต้คนหนึ่งครับเข้ามาทำทีมครับเมื่อประมาณสัก6ปีที่แล้วนั่นก็คือพัคฮังซอครับโดยพัคฮังซอเนี่ยเข้ามาทำทีมชาติเวียดนามครับในรูปแบบที่เขาเป็นผู้นำแบบที่เป็นทั้งผู้นำของทีมเป็นทั้งผู้จัดการทีมเป็นทั้งเฮดโค้ชที่คอยกำราบนักเตะคอย สั่งสอนนักเตะในเรื่องของเทคนิคในเรื่องของเทคนิคแล้วก็เรื่องของรูปแบบการเล่นรวมไปถึงมีความเป็นพ่อฮะมีความเป็นครูในคนเดียวกันครับก็คือมีความดุแบบพ่อมีความดุแบบคุณครูในยุคสมัยก่อนด้วยฮะโดยพักเนี่ยเคยพูดถึงตัวเองนะครับในการทำงานกับทีมชาติเวียดนามในช่วงแรกๆว่าเขาเนี่ยยอมทิ้งทุกอย่างที่มันเคยเกิดขึ้นไว้ข้างหลังฮะเพื่อมาเป็นเฮดโค้ชของทีมชาติเวียดนามมันเป็นงานที่ท้าทายของเขาในการฝึกซ้อมทุกครั้งเขามักจะตะโกนใส่นักเตะเวียดนามเพื่อให้พวกเขานั้นถูกกระตุ้นครับไม่หงอยไม่หงอไม่อ่อนซ้อมครับใช้วิธีการแบบเกาหลีคนเกาหลีดั้งเดิมครับคือดุดันแล้วก็ตะคอกตะโกนเพื่อที่จะสั่งครับสั่งคนที่อยู่ภายใต้อำนาจของตัวเองฮะในฐานะที่เขาเป็นผู้จัดการทีมหรือว่าในฐานะที่เขาเป็นเฮดโค้ชครับนักเตะก็คือเหมือนเป็นลูกน้องของเขาก็ใช้วิธีการกดดันแล้วก็ทุกอย่างคือตอนฝึกซ้อมเนี่ยคือเข้มข้นเสมอซึ่งความดุดันของเขาครับตัดความเป็นทีมชาติเวียดนามออกไปอีกชาติอื่นๆครับเราจะได้เห็นพัคฮังซอในเวอร์ชั่นที่เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยโค้ชฝั่งตรงข้ามคนนี้เนี่ยมันดูขี้โวยวายหัวร้อนหน้าบึ้งชอบเดินผ่านแบบก้มหน้ามุดมุดฮึดฮัดขึงขังแล้วก็ไม่ค่อยยินดีกับการแบบอยู่ต่อหน้าแฟนบอลฝั่งตรงข้ามเท่าไหร่นักแล้วก็ขณะที่คุมทีมเนี่ยเวลาลูกทีมกำลังเสียเปรียบปุ๊บก็จะกดดันกรรมการโวยวายซึ่งเกมทั้ง2เกมไม่ว่าจะเป็นเกมที่เวียดนามหรือเกมที่ประเทศไทยที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมเนี่ยเราก็ได้เห็นอยู่แล้วนะครับลีลาการโวยวายของพัคฮังซอเนี่ยที่ข้างสนามเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็ก่อนหน้านี้อีก5ปีเราก็รู้อยู่แล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น character จริงๆแล้วตัวของเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้แต่เขาเข้ามาเพราะว่าเขารู้สึกว่าการจะคุมทีมชาติที่เป็นทีมชาติในอาเซียนอย่างเวียดนามเนี่ยมันต้องมี character แบบนี้มันต้องขึงขังมันต้องดุดันครับเพื่อที่จะพาทีมชาติเวียดนามไปอยู่ในจุดที่เขาอยากจะพาไปได้แล้วก็ต่อสู้กับความกดดันต่างๆครับแล้วก็ทำให้นักเตะทีมชาติเวียดนามเองก็จะไม่หงอครับกับสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นการโดนนำโดนตีเสมอหรืออะไรก็ตามครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยทีมชาติเวียดนามก็จะมีปัญหาในเรื่องของสภาพจิตใจเวลาโดนนำหรือว่าโดนตีเสมอหรืออยู่ในช่วงเวลากดดันผลการแข่งขันที่ไม่เป็นใจครับพักก็จะเลยพา character เหล่านี้ครับสู้ไม่ยอมแพ้เข้ามาใส่ให้กับทีมชาติเวียดนามซึ่งมันอาจจะทำให้ดูน่ารำคาญจิตน่ารำคาญใจนะครับสำหรับแฟนบอลฝั่งตรงข้ามโดยเฉพาะแฟนบอลของทีมชาติไทยแต่ว่าสำหรับแฟนบอลของเวียดนามเนี่ยเขาก็รักผู้ชายคนนี้นะฮะโดยเรื่องหัวใจเนี่ยเรื่องความแข็งแกร่งของหัวจิตหัวใจการต่อสู้แบบไม่ยอมแพ้ไม่กลัวใครเนี่ยมันเป็นสิ่งแรกนะครับที่พัคฮังซอนำเข้ามาใส่นักเตะเวียดนามโดยเขาเนี่ยบอกว่านักเตะเวียดนามเนี่ยตอนที่เขามาเจอเนี่ยก็เป็นนักเตะที่มีฝีเท้าดีในระดับหนึ่งนะฮะมีความแข็งแกร่งมีความฟิตสามารถเล่น pressing ตามแท็กติกของเขาได้ นะครับแล้วก็มีเทคนิค basic ที่ไม่ได้เป็นรองใครโดยเฉพาะในอาเซียนเพียงแต่ว่าเรื่องของสภาพจิตใจมันต้องใส่เข้าไปซึ่งการที่จะใส่เรื่องของหัวจิตหัวใจเข้าไปในลูกน้องในนักเตะเนี่ยคนที่เป็นเฮดโค้ชเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีความเป็นผู้นำที่ค่อนข้างสูงนั่นก็คือ character ที่ปักเนี่ยมองตัวเองแล้วก็พาตัวเองไปถึงมันทำให้ character นี้มันใส่เข้าไปในนักเตะด้วยโดยความเป็นผู้นำแบบนี้ครับเขาบอกว่าเขาเรียนรู้มาจากกูสฮิดดิ้งนะฮะซึ่งเป็นกุนซือชาวเนเธอร์แลนด์ที่เคยร่วมงานกันครับในสมัยที่กูสฮิดดิ้งเนี่ยมาคุมทีมชาติเกาหลีใต้ครับในศึกฟุตบอลโลก 2002 นะครับที่ประเทศเกาหลีใต้และประเทศญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพครับโดยตอนนั้นเนี่ยพักเนี่ยก็ทำงานกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศเกาหลีใต้แล้วก็ทำงานร่วมกับกูสฮิดดิ้งด้วยโดยพักเนี่ยบอกว่าฮิดดิ้งเนี่ยตอนนั้นก็สอนในเรื่องของความเป็นผู้นำในการเป็นเฮดโค้ชนะครับเวลาเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็สอนในเรื่องของการใช้ทรัพยากรของตัวเองก็คือนักฟุตบอลแหละฮะแล้วก็การสอนทรัพยากรของตัวเองการ control ทรัพยากรของตัวเองซึ่งก็คือเขาเรียนรู้มาจากฮิดดิ้งนะฮะในการที่จะเป็นผู้นำที่ดีก้าวร้าวแข็งแรงแข็งแกร่งแต่ก็มีความอ่อนโยนในตัวเองมันก็คือมีความเป็นพ่อนั่นแหละฮะอย่างที่ผมบอกไปแต่แรกมีความเป็นพ่อมีความเป็นครูดุแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรโดยที่ไม่มีเหตุผลกับลูกน้องของตัวเองนะครับก็จะมีความสอนแบบว่าสอนไปรักไปซึ่งมันทำให้สิ่งเหล่านี้ครับพัคฮังซอก็ถูก return กลับมาจากนักฟุตบอลทีมชาติเวียดนามด้วย respect กับความเคารพในความเป็นครูเคารพในความเป็นเหมือนเสมือนพ่อเคารพในความเป็นเฮดโค้ชแล้วก็เล่นแบบถวายหัวเลยครับพักสั่งอะไรพักให้ทำอะไรนะครับก็ค่อนข้างที่จะ respect แล้วก็มีความเคารพในตัวผู้ชายคนนี้ครับแม้ว่าจะมาจากประเทศอื่นก็ตามซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับมันทำให้มาตรฐานของวงการฟุตบอลเวียดนามเนี่ยถูกยกระดับขึ้นมาครับเป็นการสร้างเวียดนามแบบใหม่ครับเวียดนาม way ของทางพัคฮังซอเนี่ยเป็นเวียดนามที่มีรูปแบบมีวิธีการเล่นนะครับมีความเหนียวแน่นมีสภาพจิตใจที่ดีขึ้นเสียยากนะครับแล้วก็สามารถพาตัวเองขึ้นไปเล่นกับทีมที่ใหญ่กว่าหรือทีมที่เคยผูกปีแพ้แล้วสามารถที่จะชนะได้ซึ่งผลงานมันก็บ่งบอกครับมันก็บ่งชี้ว่านี่คือแนวทางที่เกิดความสำเร็จกับทีมชาติเวียดนามจริงๆนะครับเพราะว่าตั้งแต่ที่มีการเซ็นสัญญานะครับพัคฮังซอก็นำทีมชาติเวียดนามไม่ว่าจะเป็นชุดใหญ่หรือว่าชุดอายุไม่เกิน 23 ปีเนี่ยประสบความสำเร็จหลายทัวร์นาเมนต์ครับไล่มาตั้งแต่การคว้ารองแชมป์ศึกฟุตบอล U23 ชิงแชมป์เอเชีย 2018 ครับแล้วก็พาทีมชาติเวียดนามนะครับชุด U23 เนี่ยไปถึงรอบรองชนะเลิศครับศึกฟุตบอลชายในมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมส์ 2018 ที่ประเทศอินโดนีเซียครับหลังจากนั้นในปี 2019 ครับก็ไปถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพครับซึ่งไปแพ้ทีมชาติญี่ปุ่นนะฮะในรอบ 8 ทีมสุดท้ายและหลังจากนั้นครับหลังจากฟุตบอลเอเชียนคัพ 2019 พวกเขาก็มาเล่น คิงส์คัพ ที่ประเทศไทยครับแล้วก็สามารถเอาชนะทีมชาติไทยที่บ้านของเราได้ครับที่จังหวัดบุรีรัมย์สนามช้างอารีนาครับ1-0นะครับแล้วก็เข้าชิงชนะเลิศ คิงส์คัพ นะครับเข้าไปเจอกับคูราเซาในปีนั้น นะครับหลังจากนั้นในช่วงปลายปีครับทีมชาติเวียดนามก็คว้าแชมป์ฟุตบอลชายในมหกรรมกีฬาซีเกมส์ครับ 2019 ที่ประเทศฟิลิปปินส์ตามด้วยผ่านเข้าถึงรอบ 12 ทีมสุดท้ายครับในศึกฟุตบอลโลก 2022 โซนเอเชียรอบที่ 3 ครับซึ่งเขาอยู่กลุ่มเดียวกับทีมชาติไทยด้วยครับและทีมชาติไทยเนี่ยไม่ผ่านเข้ารอบส่วนพวกเขาเนี่ยผ่านเข้าไปถึงรอบ 12 ทีมสุดท้ายและสามารถกลายเป็นทีมแรกนะครับของภูมิภาคอาเซียนที่สามารถคว้า 3 แต้มได้สำเร็จนะครับในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่3นะครับแล้วก็คว้าเหรียญทองอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นสมัยที่2ติดต่อกันในศึกฟุตบอลชายในมหกรรมกีฬาซีเกมส์ 2021 ที่พวกเขาเป็นเจ้าภาพแล้วก็ผ่านเข้าถึงรอบสุดท้ายครับในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 ด้วยนะครับนี่คือผลงานทั้งหมดของพัคฮังซอในระยะเวลาประมาณสัก 5 ปีที่ผ่านมาครับไม่นับรายละเอียดปลีกย่อยอีกหลายๆทัวร์นาเมนต์ครับโอ้โหเยอะมากๆเลยครับที่พัคฮังซอเนี่ยพาทีมชาติเวียดนามเนี่ยสร้างขึ้นมาจนกลายเป็นทีมชาติที่เป็นคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อนะครับกับทีมชาติไทยซึ่งการมีคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อมันย่อมดีครับในภูมิภาคนี้ครับเพราะอะไรครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการพัฒนาครับถ้าตราบใดแล้วถ้าคุณเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งโดยที่ไม่มีทีมอื่นไม่มีการพัฒนาขึ้นมาไม่มีการแข่งขันเนี่ยมันก็จะทำให้คุณเมินเฉยครับแล้วก็หลงละเลงกับความสำเร็จที่มันมีครับ ถ้าวันใดวันหนึ่งครับมันมีทีมที่ตามมาแล้วก็พยายามแซงคุณพัฒนาขึ้นไปจนแซงคุณได้นั่นแหละคุณก็จะรู้ตัวครับแล้วก็พยายามที่จะพัฒนาเพื่อที่จะสู้กันครับมันจะทำให้ภูมิภาคนี้มีทีมที่ดีๆเยอะขึ้นมีทีมที่เก่งๆเยอะขึ้นและทุกชาติเนี่ยจะพยายามพัฒนาเพื่อที่จะไล่กันให้ทันแล้วก็พยายามแซงกันให้ได้ครับมันจะคล้ายๆกับสถานการณ์ของออสเตรเลียครับที่วันหนึ่งเนี่ยพวกเขาก็รู้สึกว่าอยู่ในโอเชียเนียเนี่ยมันไม่ทำให้เขาพัฒนาครับเขาก็เลยต้องอาจจะต้องย้ายออกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับที่ผมพูดไปทั้งหมดมันคือ character ที่อยู่ในสนามที่เราเห็นเวลาที่เขาคุมทีมเวลาที่เขาสัมภาษณ์เวลาที่เขามีพฤติกรรมต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นในสนามหรือว่านอกสนามสำหรับพัคฮังซอแล้วก็ความสำเร็จที่เขามีครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราอาจจะไม่ได้เห็นครับเพราะตลอด5ปีที่ผ่านมาเราก็โฟกัสเขานะครับพัคฮังซอจากการที่เขาเป็นอยู่ในบทบาทของผู้จัดการทีมชาติเวียดนามครับนั่นก็คือเรื่องนอกสนามครับจริงๆแล้วเขาก็เป็นผู้ชายคนนึงแหละฮะวัย60กว่าๆครับที่มีความใจดีแบบคุณลุงนะครับจริงๆก็ถ้าเรียกก็เรียกลุงพักก็ได้นะครับเพราะว่าจริงๆก็อายุก็เกือบๆ 65-66 แล้วนะครับจริงๆแล้วเขามีความอ่อนโยนครับเรื่องนี้เนี่ยคนที่พูดถึงความอ่อนโยนของลุงพักเนี่ยก็คือพี่ตุ๊กครับปิยพงษ์ผิวอ่อนย้อนกลับไปในช่วงหนึ่งครับพี่ตุ๊กเนี่ยเคยไปเล่นฟุตบอลที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับบ้านเกิดของพัคฮังซอเนี่ยแหละแล้วก็ไปอยู่กับทีม Lucky Gold Star ครับซึ่งกองหน้าที่เคยเล่นด้วยกันครับนั่นก็คือพัคฮังซอเนี่ยแหละฮะพัคฮังซอกับพี่ตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนเนี่ยเคยมีรูปเนี่ยลงไปอยู่ในหนังสือฟุตบอลสยามด้วยนะครับในยุคหนึ่งเลยนะครับเป็นตอนนั้นเนี่ยมันยังเป็นเล่มที่ราคาเพียงแค่10 บาทครับหน้าปกเนี่ยมีพี่ตุ๊กปิยพงษ์นะครับแล้วก็มีพัคฮังซอด้วยนะครับเพราะว่าอยู่ทีมเดียวกันย้อนกลับไปประมาณสัก30 ปีได้แล้วนะครับซึ่งเรื่องราวของพัคฮังซอครับความอ่อนโยนของเขาเนี่ยพี่ตุ๊กก็เคยเล่าให้ฟังครับว่าในปี 2019 ครับช่วงที่ทีมชาติเวียดนามเนี่ยเดินทางมาเก็บตัวที่ประเทศไทยครับเพื่อที่จะทำการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียครับตอนนั้นเนี่ยที่มาเสมอกับทีมชาติไทย 0-0 ครับพี่ตุ๊กก็ไปหาพัคฮังซอครับซึ่งก็ไม่ได้นัดแนะอะไรกันมากแล้วก็ไม่ได้บอกว่าจะมาตอนกี่โมงคือพี่ตุ๊กก็เดินเข้าไประหว่างที่พัคฮังซอกำลังนำลูกทีมเนี่ย ซ้อมครับซ้อมที่สนามของเมืองทองครับซึ่งพี่ตุ๊กเนี่ยพอเดินเข้าไปเสร็จเนี่ยพัคฮังซอก็หันมามองครับแล้วก็ทำสีหน้างงงวยว่าเฮ้ยใครเดินเข้ามาคือจริงๆแล้วเขาก็กำลังจะโกรธนั่นแหละฮะเพราะว่าเขาก็เป็นโค้ชที่ค่อนข้าง strict เข้มงวดครับแล้วก็ไม่ชอบให้ใครเนี่ยเข้ามาระหว่างที่กำลังจะคุมทีมครับแต่ว่าพอเขาเห็นเป็นพี่ตุ๊กครับเฮ้ยเพื่อนเก่า20 กว่าปีที่แล้ว30 ปีที่แล้วเคยเล่นด้วยกันเลยเคยเล่นฟุตบอลด้วยกันกลายเป็นว่าลุงพักเนี่ยก็เดินมาจับมือพี่ตุ๊กครับแล้วก็คุยเล่นสวมกอดกันนะครับแล้วก็พยายามที่จะบอกลูกทีมด้วยทีมชาติเวียดนามเนี่ยนักเตะไทยเป็น legend เป็นตำนานเคยเล่นกับผมนู่นนี่นั่นนะฮะแล้วก็ให้ทีมชาติเวียดนามเนี่ยก็ได้พูดคุยกับพี่ตุ๊กนะครับแล้วก็รวมไปถึงมีการถ่ายรูปกันด้วยคือพี่ตุ๊กก็บอกว่าปกติแล้วเขาเป็นคนเคร่งขรึมดุดันมีความเป็นมืออาชีพนั่นแหละฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็มีมุมละเอียดอ่อนเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันฮะที่มีบทบาทของความเป็นลุงที่ละเอียดอ่อนฮะลุงที่เป็นคนใจดียิ้มแย้มแจ่มใสแต่เพียงแต่ว่าพอเวลาที่ต้องทำงานเขาก็จะจริงจังแล้วก็ต้องการชัยชนะอยู่ตลอดเวลาเป็นคนกระหายชัยชนะแต่ว่าจริงๆแล้วก็ใจดีนั่นแหละฮะซึ่งเขาใส่ความรู้สึกของความกระหายชัยชนะไปกับทุกสิ่งเวลาเขาทำงานมันเลยดูว่ามูดเขาเป็นแบบนั้นแต่ความจริงแล้วถ้าคุณได้รู้จักก็อาจจะรักพักขึ้นมามากขึ้นนะครับเขารับหน้าที่มาอันนี้พี่ตุ๊กบอกนะรับหน้าที่มาก็อยากจะทำให้มันดีที่สุดอยากจะประสบความสำเร็จแต่ในมุมของพี่ตุ๊กนะเนี่ยก็มองว่าถ้าจบจาก AFF แล้วเนี่ยทุกอย่างที่พักเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะเป็น character ของ head coach ทีมชาติเวียดนามดุดันไม่เกรงใจใครเนี่ย ก็จะต้องวางเอาไว้ครับแล้วก็กลับไปเป็นลุงพักเหมือนเดิมครับเราอาจจะได้เห็นพัคฮังซอน้อยลงครับอาจจะแทบจะไม่ได้เห็นเลยจากหน้าข่าวในศึกฟุตบอลอาเซียนครับเพราะตัวเขาเองก็จะลาจากทีมชาติเวียดนามอย่างเป็นทางการในไม่ช้านี้นะครับแล้วก็จะกลับนะครับมีข่าวว่าจะกลับไป อยู่บ้านเกิดครับที่ประเทศเกาหลีใต้ด้วยอายุเนี่ยก็60กลางๆแล้วนะครับก็อาจจะไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะครับแล้วก็ไปใช้ชีวิตนะครับในช่วงท้ายๆนะครับของชีวิตซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเฮดโค้ชนะครับก็จะอายุประมาณสัก 65-70 เนี่ยก็จะวางมือแล้วเพราะว่าด้วยสุขภาพด้วยก็ทำงานมาเต็มที่แล้วครับอาจจะมี budget จะมีเงินที่จะไปต่อยอดในการที่จะไปทำตามความฝันอื่นๆเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ครับแม้ว่าภาพจำของแฟนบอลไทยกับพัคฮังซอทุกอย่างเนี่ยตลอด5ปีที่ผ่านมาอาจจะไม่ดีครับแต่ผมเชื่อว่านี่คือเฮดโค้ชที่แฟนบอลไทยก็ต้องคิดถึงครับเพราะว่าเขาเนี่ยก็สร้างทั้งความสุขนะครับเวลาที่เราชนะเขาเราก็มีความสุขนะครับแล้วก็บางทีก็สร้างทั้งความโกรธครับเวลาที่เราเห็นเขาเนี่ยเป็นฟืนเป็นไฟทะเลาะกับนักเตะไทยทะเลาะกับกรรมการนะครับเป็นคนที่สร้างสีสันนะครับให้กับวงการฟุตบอลอาเซียนและเป็นหนึ่งคนเลยครับที่ผมยอมรับว่าทำให้ทีมชาติไทยรู้ว่าเราไม่ใช่เบอร์หนึ่งของอาเซียนแบบสมบูรณ์แบบครับวันหนึ่งมันก็มีสิทธิ์ที่สักชาติหนึ่งครับจะก้าวขึ้นมาแล้วก็สามารถคว้าแชมป์สามารถทำได้ดีกว่าทีมชาติไทย ranking ไปถึงระดับ top 100ได้และเราเองก็ต้องพัฒนาตามหลังเขาในช่วงหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือศัตรูก็จริงครับแต่เป็นศัตรูที่รักนะครับที่ทำให้พวกเราเนี่ยรู้จักตัวเองมากขึ้นแล้วก็พยายามพัฒนาให้ดีกว่านี้นะครับส่วนตัวก็เป็นกำลังใจครับให้กับพัคฮังซอครับเพราะว่าเขาก็น่าจะยุติบทบาท นะครับกับการทำทีมชาติเวียดนามเรียบร้อยแล้วนะครับอะไรที่เคยโอ้โหดุด่าว่ากล่าวกันแล้วก็หรือ รู้สึกไม่ดีไปบ่นบ้างอะไรบ้างก็มันก็คือทุกอย่างมันจบไปแล้วครับยังไงก็เขาน่าจะมีชีวิตหลัง วัยเกษียณที่สุดยอดมากๆนะครับแล้วก็ happy มากๆที่บ้านเกิดของเขาประเทศเกาหลีใต้นี่คือเรื่องราวครับของพัคฮังซอที่ผมอยากจะนำมาเล่าหลังจากจบศึกฟุตบอล AFF Mitsubishi Electric Cup นะครับเป็นมุมที่น่ารักน่ารักและกันนะครับสำหรับ Beyond บอลไทยเรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทยนะครับทาง YouTube ของ Mainstand ในวันนี้ครับกลับมาติดตาม Beyond บอลไทยกันได้ใหม่นะครับในทุกสัปดาห์สำหรับวันนี้ผมจอยขจรยศโชคธนเศรษฐ์ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ